สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับ ช่วงนี้ภารกิจยุ่งไปหน่อยนะฮะ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วขอให้รวยอย่างเดียวเลยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับที่เข้าไปรับชมหนังสั้นประกอบเพลงคนพอกระเทินกับอีกหนึ่งงานคุณภาพนะครับ ที่ผมลงทุนลงแรง เราเตรียมงานกันมาเป็นปีอ่าแล้วก็วางแผนการถ่ายทำเป็นเดือนนะครับ แล้วก็ออกกองกันสี่วันเต็มปิดกองนะครับตอนนี้ณเวลานี้อยู่ในอันดับที่สามสิบมาแรงเข้าไปรับชมนะครับไปเบิ้งนะอบตคนหนึ่งเท่มากนะครับ <laughs> อบตรับบทเท่อีหลีต้องเข้าไปดูนะครับซึ่งเป็นงานที่บอกได้เลยครับว่ายกระดับคุณภาพงาน production เรื่องราวไอเดียต่างๆดูแลอินตามได้ไห้น้ำเลยล่ะครับเอาอีหลีเข้าไปเบิ้งนะครับเด้อในในช่อง YouTube จอนนี่มือปราบอินดี้ Official นะครับซึ่งเป็นหนังสั้นประกอบเพลงหรือเรียกว่า short film คนพอกระเทินและพี่น้องผู้ใดขันเล่น TikTok นะครับเด้อตอนนี้เต็ม TikTok แล้วครับเพิ่งปล่อยเมื่อเช้านี้ช่องอของเมกอภิสิทธิ์และจอนนี่มือปราบนะครับพิมพ์คำว่าคนพอกระเทินครับไปเล่นต่อดันต่อเลยนะครับเด้ออ่ะพี่น้องครับ และขอบคุณเลยครับสำหรับเสื้อลายนี้นะฮะที่ เอฟ ซี ผมถามมาหลายท่านตอนนี้รอบนี้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับสนใจสั่งเสื้อจอนนี่มิวสิกจอนนี่มือปราบอินดี้ นะครับสั่งได้ตามลิงก์ไลน์แอดของทางเพจผมได้เลยนะครับเพจตะลึงกุงจอนนี่มือปราบเดี๋ยวภรรยาผมและทีมงานแอดมินผมจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะฮะเสื้อเท่ๆสวยๆหล่อๆนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เป็นอะไรที่ผมคาใจมานาน นะครับ ที่ผมอยากจะปะทะกับภรรยาผมหน่อยนะฮะวันนี้นะครับมีการเดิมพันอย่างสูงคันมือนี่คันผมชนะเธอได้นะครับเธอจะจัดให้ผมสองดอกนะครับ <laughs> มาดูกันนะครับวันนี้นะครับกับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับระหว่างจอนนี่มือปราบกับสุดแสนภรรยาแสนสวยนะครับมาดูกันนะครับว่า ผมสีสนาเธอได้บ่ <laughs> เธอสีเอาผมลงได้บ่นะครับอ่าพี่น้องครับพวนนวดนวดแล้วครับออกกำลังกายแล้วครับยืดแล้วครับ <laughs> ยืดแล้วครับครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวผมตลอดครับคลิปนี้กับอีกหนึ่งรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับให้กับทุกๆท่านที่ติดตามจอนนี่มือปราบนะครับ ผู้ใดเขาว่าเบิ่งแล้วก็รวยอย่างเดียวนะครับเด้อมีโอกาสมาเที่ยวตรงหน้าผมครับร้านอาหารร้านกาแฟเปิดปกติครับนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับมีโอกาสมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจอุบลราชธานีตอนนี้สถานการณ์โควิดคลี่คลายไปแล้วมาเที่ยวได้เลยครับเปิดปกติครับบรรยากาศทุ่งนากำลังเขียวสวยนะครับมาทานกาแฟอร่อยๆมาทานเครื่องดื่มหรือมาทานอาหารนะครับส่วนวันนี้ครับ เจ้าเซ็ตข่อยแท้เซ็ตข่อยแท้นะครับ เจ้าเซ็ตข่อยแท้นะครับวันนี้ผมจะขึ้นเวทีกับอ่ามั่นใจว่าเจ้ามั่นใจว่า
โอ้ย
ฮะ
มาแต่เด็ก
คันเจ้าแพ้ข่อยเจอนะคืนนี้สองดอกนะครับ เอายังไงก็ฝากด้วยนะครับหนังสั้นประกอบเพลง short film คนปกระเทินปล่อยเรียบร้อยเมื่อเช้าเมื่อตอนเก้าโมงเช้านะครับตอนนี้อยู่สามสิบมาแรงดันให้ขึ้นไปติดหนึ่งในสิบมาแรงด้วยนะครับ เพลงเต็ม เอ็ม วี เต็มวันที่สิบสามวันเกิดผมนะครับเพื่อจะส่งมอบให้กับ เอฟ ซี ผมทั่วประเทศอ่ามอบเป็นให้เป็นของขวัญวันเกิดในผมในเด้อพี่น้องเด้อสิบสามมิถุนาเพลงเต็ม เอ็ม วี ตัวเต็มนะครับซึ่งเป็นงานคุณภาพเพลงมวลแห้งครับพี่น้องมวลติดหูเลยแหละครับลองไปเขาไปเบิงไปรับไปชมไปรับฟังนะครับเด้อพี่น้องเด้อคนพ่อกระเทินสิบสามมิถุนาเก้าโมงเช้าตรงกับวันเกิดผมที่ผมทำบุญเลี้ยงพระสำหรับ เอฟ ซี ผมท่านใดนะครับได้ผ่านมาทางอุบลนะครับวันจันทร์ที่สิบสามครับทำบุญเลี้ยงพระเพลนะครับและตอนเย็นบวงสรวงองค์ปู่ย่านาคราชนะครับโอ้ปู่ย่าให้พี่น้องผม เอฟ ซี ผมลำด้วยเด้อร่างกายแข็งแรงเด้อนะครับก็นะครับวันเพลงเต็มสิบสามมิถุนาแต่ตอนนี้เมื่อเช้านี้ปล่อย short film ไปแล้วนะครับอ่ะวันนี้ครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับอ่ะไปสัมภาษณ์อ่ะไปสัมภาษณ์พี่จ๋าก่อนเดี๋ยวพี่อ่าเปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวนะ ค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเด้อ
เอาไมค์ให้พี่แกด้วยนี่มันจะไม่ไม่ดังนั่น
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์นะคะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะเด้อกับคลิปนี้ <laughs> ศึกแห่งศักดิ์ศรีเพิ่นนะ <laughs> โอ้ยบักเฒ่าเอ้ย <laughs> มาดูว่าจะสนุกสนานขนาดไหนนะคะ มักทีมไหนก็เชียร์อันนี้อยู่ฝ่ายแดงนะคะ อันนั้นน้ำเงิน มุมน้ำเงิน อันนี้มุมแดงนะคะ
เดี๋ยวออกพี่ ฮะ
<laughs> ครับ <laughs> โอ้ยเนาะ อ่ะ
เจ้าเซ็ตข่อยแน่มึง เจอของนั้นแน่เจ้าหูว่าข่อยมีแซมระดับโลกนี่นี่อืม
โลกยังวะ
นะครับ
เอาเอาว่างเหมือนกัน
อ่านะฮะฝากไว้ถือไว้หนึ่ง เจอแน่ อืมปากดีนักจมมักมักจมไอ้ผัวนี่ เจอกูแน่ <laughs> เออนะฮะ
น้องอันเชียร์ใคร
เชียร์แม่จ๋า
เชียร์ไม่ได้
น้องพ่อขวัญมานี่เลยลูกมาสัมภาษณ์ น้องพ่อขวัญน้องพ่อขวัญคุณพ่อคุณแม่เชียร์ใครคะ
อืม
เชียร์ใครคะลูก
เชียร์แม่จ๋าค่ะ
เออเชียร์คุณแม่ค่ะนะครับเก่งน่ารักจังเลย เชียร์คุณแม่นะฮะ ไม่เชียร์พ่อเลยเหรอ
หนูเชียร์ทั้งสอง
โอ้
คนเลยค่ะ
เออเชียร์ทั้งสองคนพ่อได้มีกำลังใจหน่อย
แม่คะหนูเชียร์ทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ ไปเลยนั่งดู
อืม น้องพ่อขวัญติดตรงนี้ให้คุณพ่อหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
ดึงค่ะ อ่าดึงออก เก่งมากอ่านะครับอ่ะ ผมพร้อมแล้วมาเจ้ามายืนกาดน้ำข่อยเนี่ย อ่า
เดี๋ยวนะจะอยู่ฝั่งนี้
อืม
เราเชียร์คุณพ่อด้วยนะ
ชัดไหมโอเล่
เธอเชียร์คุณพ่อหรือเชียร์คุณแม่นะ
เอามือเอามือคอยสิต่อยข้างเจ้า
พ่อขาพ่อหอมเชียร์คุณพ่อหนูเชียร์คุณแม่ค่ะ
เอาไหมเออ น้องวันหลบกล้องหน่อยลูกหลบกล้องให้พ่อก่อน
อันนี้เด็กๆทางนี้หรอก
อืม ไปหาเจ้าเด้อมา ปากดีนักจมมีผัวดีนัก อ่าเอาเล่ฝากไม้ไว้หน่อยเหรอนะครับมาดูครับมวยทะเลนะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างจอนนี่กับภรรยานะครับได้ได้ที่เราสิใส่เพิ่นคักเบิ่งถามเบิ่งได้ที่ล่ะย้อนแสงไหมดูดิ อ่าย้อนแสงไหม ไม่ย้อนเนาะบรรยากาศดีครับทุ่งนาผมบ่อปลากำลังใสน้ำใสสวยสะอาดน่าเล่นนะครับอ่านะฮะมีโอกาสผ่านมาทางอุบลนะครับ อ่า เอา <laughs> อ่าโอเล่มานะครับ อืม ขอให้ลำมวยก่อน เอ ข้อลำมวยแล้วลูกเออเออ อืม เอาไม้ไว้โอเล่เอาไม้ไว้ อ่า มาสิ ดูสิว่าจะเป็นยังไง เอาไหมดึงดึงดึงออกสิดึงออกมันจะตกน้ำมาโอเล่มายืนใกล้ๆ เอาเด้อแพ้บ่ได้เด้อปู เด้อแพ้บ่ได้เด้อแพ้บ่ได้เด้อเออ
ใครเชียร์อ่ะ มุมแดงนะคะคอมเมนต์เลขหนึ่งมานะคะ
ใครเชียร์ผมนะครับคอมเมนต์เลข ศูนย์มาใครเชียร์ภรรยาผมคอมเมนต์เลขสี่มาเลยนะครับ
เลขศูนย์
ย้อนแสงไหมวะเล่ไม่ย้อนเนาะ
ไม่ครับ
อ่า นะครับ
คุณเกิดจะหัวติล่ะ
โอเล่ให้สัญญาณด้วยนะ
ครับ
อ่าให้ให้สัญญาณระฆังด้วยเดี๋ยวผมมาอีกเลยวะ
บอจอนะยกมา
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวกรรมการเอ่อ
ครับ
ยังไม่ได้ให้สัญญาณใช่ไหม
ยังครับ
น้องพอขวัญเชียร์ใคร
หนูเชียร์ทั้งคู่เลยค่ะ
เชียร์
น้องข้าวหอมไม่เชียร์ทั้งคู่
เชียร์ทั้งคู่นะลูก
ครับ
อ่า เอาเนี่ยอย่าเอาก็เอาก็ได้โอเล่ให้สัญญาณ
ครับ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชก
เฮ้ยเท่าเท่าเท่ามาตาใส่อีกมานั่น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 มานั่นนั่นนั่นเบิดครอบครัวเลยนั่น ลูก โอ้ยกูอยากหัวเด้
เราบอกว่าเลยนะเชียร์จะพูดไง
โอ้ยขอลงบ่ได้เด้อบัดนี้
แกไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเชียร์ทุกคนให้แหละไม่ต้องเชียร์หรอก
ลงมาเดี๋ยวนี้
เราต้องคู่เลย สองพี่น้อง
น้ำเขาพูดดัง
แม่แก
โอ้ยน้ำคือจังซี่แต่แล้ว
โอ้ย
แพ้
เมียผมเล่นผมทีเผลอน้ำเขาพูดดังเลยครับเอาไม้มาหน่อยเดียวเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
แม่แกก็แพ้
เมียผมเล่นผมทีเผลอครับ น้ำเขาพูดดังเลย เดี๋ยว
แม่แกจะตก แม่แกตก พ่อแกตกก่อนแม่แกจะตก
โอ้ย
น้ำหนักเนอะ
แม่แกตก แม่มีไม่
โอ้ย
ต่อคนไม่ชนะ
แพ้ซ้ำ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอมีเล่นทีเผลอเลยนะโอ้ยเนาะเมื่อ <laughs> ทกเอฟบักแห้งหนึ่งนาถือน้ำบักแห้งหนึ่ง โอ้ย ครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาแก้ตัวใหม่นะครับวันนี้นะครับบรรยากาศ น้องสะกำลัง เย็นดีเดี๋ยวนะถือไว้นี่ก่อนจะส่งท้ายนะไหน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  คอยฮักเจ้าเด้อ คอยฮักเจ้าเด้อครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนรอบหน้าผมจะไปแก้ตัวใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ